สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่อง Hugbanna Channel เจ้า วันนี้นะเจ้า อันป้อเฒ่าแม่เฒ่าเปิ้นก็เปลี่ยนหลังคาข้างบ้านใหม่นะเจ้า ก็จะเป๋นโซนห้องครัว แล้วก็ตี้เก็บข้าว แล้วก็ห้องรับแขกด้านล่างนะเจ้า เดี๋ยวแม่กิ๊ฟปาไปดูเนาะ อันนี้นะเจ้าก็จะเป๋นตี้ตี้เปิ้นอันเตหลังคาเก่าออกนะเจ้า เพราะว่ามันรั่วเนาะ เวลาฝนตกนะเจ้า ก็ต้องเอาอะหยังมาฮองนะเจ้า นี่จะเป๋นโซนด้านล่างเนี่ย เปิ้นเตออกวันนี้เองเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นคันไดหลังบ้านนะเจ้า นี่เป๋นห้องครัวนะเจ้า โล่งลึ่งนะเจ้า นี่ หลังคาหายแซบหมดเจ้า <laughs> เพราะว่าใจ๊หลังคาบ้านเก่ามาใส่เนาะ ละเสียฝนตกนะ รั่วนักขนาดนะเจ้า นี่ พอเฮาผ่อตี้เปิ้นเปลี่ยนหลังคาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะอัปเดตต๋อนตี้เปิ้นเปลี่ยนหลังคาเสร็จเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นมุมส้มตำนะเจ้า พอดีว่าแม่เฒ่านะเจ้าเปิ้นอันเอาบักก๊วยเตดมา แล้วก็พริกเครื่องส้มตำนะเจ้า มาหื้อแม่กิ๊ฟเยียะตำส้มสู่สล่านะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเยียะสู่สล่ากั๋นเนาะ นี่ เครื่องปรุงเยอะแยะมากมายนะเจ้า เฮาก็จะมาเริ่มขูดบักก๊วยเตดกั๋นนะเจ้า นี่ บักก๊วยเตดนะเจ้า ล้างแล้วก็ปอกเปลือกผ่าครึ่งเรียบร้อยนะเจ้า วันนี้ก็จะใจ๊ตี้ขูดเนาะ ซื้อตี้ขูดมาอัน 20 บาท จะลองมาขูดผ่อนะเจ้า นะ อันนี้ขูดอันน้อยเนาะ ถูแบบนี้เนาะ ก็จะได้เส้นน้อยเกินนะเจ้า เส้นแบบฝอยมากนี่ น้อยเกินไป เดี๋ยวลองอันใหญ่นะเจ้า ก็จะได้เส้นประมาณนี้นะเจ้า นี่ ก็จะขูดยากหน่อยนะเจ้า กู้เตื้อจะสับเอาหรือว่าใจ๊ตี้ขูดแหมแบบนึ่งนะเจ้า ถ้าเอาวางเนี่ยจะอ่อนจ๋นเกินไปเนาะ ขูดบ่ค่อยได้เจ้า เพราะว่าตรงนี้เป๋นพลาสติกเนาะ ต้องก๋ำจะเอี้ยเจ้า ก็จะขอเปลี่ยนตี้ขูดอันใหม่นะเจ้า นี่ ตั๋วนี้อันเก่าคมกว่านะเจ้า นี่ ตั๋วนี้แข็งแรงกว่าเจ้า อันนี้ก็จะขูดม่วนกว่านะเจ้า คมกว่า นี่ ก็จะได้เส้นประมาณนี้นะเจ้า สับบ่ค่อยไหวนะเจ้า ปวดแขนถ้าตำกำนักนะเจ้า นี่ แม่กิ๊ฟก็ขูดเส้นบักก๊วยเตดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป๋นนึ่งแก่นนะเจ้า นี่ กรอบๆ เหมาะๆ นะเจ้า เฮาจะตำทีละครกนะเจ้า พอดีว่าครกของแม่กิ๊ฟแบบน้อยมากนะเจ้า นี่ เท่าฝ่ามือเอง <laughs> นี่ ใส่กระเทียมไป 4 เม็ดนะเจ้า โอ้ กระเทียมสี่กีบเจ้า สมาร์ท แหลกแล้วใส่พริกเจ้า พริก โอ้ พริกแดงจินดาช่วงนี้เม็ดจะใหญ่มากนะเจ้า ใส่สามเม็ดก็ปอเจ้า ใส่ผงนัวนะเจ้า ป๋ายจ๊อนเจ้า แล้วก็ต๋ำเนาะ จากนั้นก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะเจ้า มีทั้งถั่วฝักยาวลาย ถั่วฝักยาวไทย <laughs> บ่ฮู้จักจื้อเหมือนกั๋นนะเจ้า ว่าไปเลย ต๋ำหื้อบุบแหน้อยนะเจ้า ใส่น้ำต๋าลปี๊บลงไปเกิ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า ป๋าร้าเจ้า ป๋าร้า 1 ทัพพีเล็กเจ้า ทัพพีต๋ำส้มเนาะ น้ำป๋าเหียเยาะนะเจ้า มะนาวเจ้า มะนาวสองกีบเนาะ แล้วก็ใส่แก่นก๋างไปตวยนะเจ้า กุ้งตั๋วน้อยนะเจ้า กุ้งแห้งเนาะ กุ้งตั๋วใหญ่แจ้น้ำนะเจ้า มีหยังก็ใส่ไปเนาะ บ่ากอกเจ้า หนึ่งลูก บะเขือส้มน้อยเจ้า แล้วก็บะเขือส้มแก่นใหญ่เหียลูกนะเจ้า ปูเจ้า ต่อไปก็ต๋ำเลยเจ้า แล้วก็ใส่เส้นลงไปนะเจ้า ใส่ถาดเลยเจ้า นี่เจ้า กิ๋นกับกะหล่ำนะเจ้า จะเหมาะขนาด เฮาเคาะไว้ด้านข้างก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะตำแหมครกนึ่งเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นครกตี้สองนะเจ้า ลืมถ่ายวิดีโอ โรยป๋ากรอบลงไปเจ้า ใส่ถั่วดินคั่วลงไป ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ตำส้มของเฮานะเจ้า เดี๋ยวก็จะตำแหมถาดนะเจ้า เอาถาดนี้ไปก่อนนะเจ้า <laughs> แม่กิ๊ฟก็ขอนำเอาไปหื้อสล่าก่อนนะเจ้า มันกรีดออกบ่ได้ กระเบื้องเก่า เอานี่กะข้ามนี่มา เอียงข้างข้ามมา เออ เลย ไปจกแหม ออกมาก่อน ออกมาก่อน เออ เนี่ยนะ ขี้เหอะ เอามือไปจกแหม เฮ้ย แมงนะ อุ้ย เจอแมงนะ อย่างนั้น ขี้เหอะ เนาะ นี่ก็แมง ระวังเน่อ แมงอยู่ในฮูหั้นน่ะ บ่ต้องจกไป บ่ต้องจก
อันนี้ก็เป๋นอีกวันนึ่งนะเจ้า ก็จะมาอัปเดตกระเบื้องหลังคา ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่เนาะ ตรงนี้จะเป๋นข้างหน้าห้องครัวนะเจ้า ก็เดินเข้าไปผ่านประตู๋ นี่ก็จะเป๋นกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะเจ้า ยาวไปเลย แล้วก็แม่เฒ่าเปิ้นก็ใส่แผ่นใสเหียแผ่นนะเจ้า เพราะว่าปกติห้องน้ำจะมืดมาก ต้องใจ๊อันก๋านเปิดไฟจ้วยนะเจ้า นี่ก็จะแจ้งทั่วนะเจ้า แผ่นเดียวนะเจ้า เพราะว่าห้องน้ำนี่จะบ่ได้ก่อปิดเนาะ ห้องน้ำจะเปิดโล่งนะเจ้า นี่ ห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำกั๋นบ่ได้นะเจ้า แผ่นใสก็ดีไปอย่างนะเจ้า แจ้งทั่วถึงนะเจ้า ถ้าตะวันไปตางใดนะเจ้า ก็จะแจ้งตรงหั้นเนาะ แดดก็ส่อง นี่ก็อันเปลี่ยนหลังคาเรียบร้อยแล้วเจ้า แต่ตรงนี้บ่ได้เปลี่ยน ตรงนี้บ่ได้เปลี่ยน โอเคเจ้า เจ้า วันนี้ก็จะขอตั๋วไปก่อนเนาะ ฝากเปื้อนๆ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่กิ๊ฟนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย